สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Maximus Trader นะครับ เดือนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษจากทาง CapitalBear มาฝากกันอีกแล้วนะครับ กับแคมเปญหนีร้อนมาเทรดกับ CapitalBear นะครับ แจกโบนัสสูงสุด ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพียงเติมเงิน หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ รับทันทีโบนัส ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ ด่วนจำนวนจำกัดนะครับ เพียง สองร้อย ท่านเท่านั้นนะครับ ถึงสิ้นเดือนเมษายนนะครับ ผู้ใช้ หนึ่ง ท่านนะครับ สามารถใช้โปรโมชั่นนี้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ และต้องเทรดขั้นต่ำ ยี่สิบ ไม้นะครับ นับรวมทั้งเล่นแพ้และชนะ และพิเศษไปกว่านั้นนะครับ หากสมัครและได้รับโบนัสแล้ว ทักมาที่ Line Official นะครับ รับฟรี e-book แล้วก็สคริปต์ Magic of Four กันไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายสคริปต์ e-book Magic of Four คร่าวๆกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการที่จะได้โบนัสกันนะครับ ว่าเราจะต้องทำยังไงบ้างเนาะ อ่ะ ก่อนอื่นเราต้องเปิดบัญชีใหม่กันก่อนนะครับ ก็คือสมัคร User Account ใหม่เลย อ่ะ โอเค อันนี้ผมสมัครไปแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วผมก็ผมก็จะทำการเติมเงินนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไป Deposit กันนะครับ แล้วก็เลือก Banking นะครับ ว่าเราจะใช้แบงก์อะไรในการเติมเงินเข้าไปนะครับ ทีนี้ผมจะใช้ เอส ซี บี นะครับ โอเค แล้วก็เลือกสกุลเงินนะครับ ว่าเราจะใช้สกุลเงินตั้งต้นอะไรในการเทรดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะต้องเติม หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ เพื่อให้ได้โบนัส ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็ต้องพิมพ์โค้ด ซี บี ห้าร้อย นะครับ เดี๋ยวผมลองพิมพ์ ซี บี ห้าร้อย นะครับ เสร็จปุ๊บก็กด Apply นะครับ แล้วก็เราลงมากรอก Payment Detail นะครับ แล้วก็ Banking Account ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กด Submit นะ อาจจะเห็นว่าหลังจากกด Apply นะครับ แล้วก็โบนัสก็จะขึ้นหาให้ละ โบนัส ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวม total เนี่ยที่เราจะได้เนี่ยเครดิตเข้าไปเนี่ยก็คือ หกร้อย เหรียญนะครับ ก็ถือว่าโอ้เยอะมากๆเลยนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวผมทำการ อ่ากรอก payment detail แล้วก็ banking account ก่อนนะครับ แล้วก็กด proceed to payment เลย หลังจากผมเติมเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เครดิตก็จะขึ้นมาเป็น หกร้อย เหรียญแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวขอปรับกราฟแป๊บหนึ่งนะครับ เราลองไปดูโบนัสนะครับข้างบน Deposit Amount นะครับ หนึ่งร้อย เหรียญ แล้วก็โบนัส Receive ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่โบนัสก้อนนี้เรายังจะยังไม่ได้นะครับ ก็เราจะต้องเทรด Turnover ให้ได้ สองหมื่น เหรียญนะครับ จะไม้แพ้หรือไม้ชนะเขาก็นับนะครับ แต่ก่อนจะเทรดนะครับ เดี๋ยวเราต้องไป Verify บัญชีเราก่อนนะครับ โอเค กดไปที่บัญชีจริงนะครับ เราก็จะมีขึ้น Verify ขึ้นมา โอเค
A few minutes later.
หลังจากที่ผมทำการ Verify บัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะขึ้นบัญชีว่า Verify เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า โอเค Your document has been approved นะครับ แล้วก็เงิน มุมขวาบนเนี่ยก็ขึ้นเป็นสีเขียวแล้วนะครับ อันนี้ก็ทำการเทรดเพื่อที่จะให้ได้ turnover ถึง สองหมื่น เหรียญ ได้แล้วนะครับ โอเค วันนี้นะครับ เดี๋ยวปรับกราฟกันแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมจะใช้ Bollinger Band นะครับ ค่าปกตินะครับ โอเค apply แล้วก็ เดี๋ยววันนี้ผมจะทดลองใช้นะครับ สคริปต์ของทาง CapitalBear นะครับ Magic of Four นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า จะใช้ยังไงนะครับ Magic of Four ก่อนอื่นเราต้อง add สคริปต์ก่อนนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับ เติมเงินเราเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ส่งหลักฐานไปที่ทาง Line Official ทาง CapitalBear นะครับ แล้วเขาก็จะให้ สคริปต์มานะครับ เป็น เป็น coding อย่างนี้ครับ แล้วก็เข้าไปที่ทางสคริปต์ แล้วก็กด copy paste ลงมาได้เลยนะครับ อ่า มันจะขึ้น ซี บี Magic of Four โอเค อ่า ลักษณะนะครับ สคริปต์ตัวนี้เนี่ย มันจะบอกเป็นเทรนด์นะครับ จะมีลูกศรอยู่ ด้านล่างหรือด้านบนนะครับ เวลาถ้ามันขึ้นก็อยู่ด้านล่างนะครับ เป็นสีเขียวๆนะฮะ มันเหมาะสำหรับ มือใหม่นะครับ ที่ ต้องการที่จะเล่นตามเทรนด์นะครับ ก็ถ้าเห็นลูกศรสีเขียวๆเนี่ย ก็สามารถที่จะ ตามมันไปได้นะครับ โอเค แต่เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเทรดให้ดูนะครับว่า เวลาเทรดแล้วไม้แพ้ไม้ชนะแล้วเขาจะหักลบ turnover เรายังไงเพื่อที่จะได้โบนัสนะครับ อันนี้ผมเข้าออเดอร์ไปนะครับว่ากดกดลงนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูว่า ออเดอร์นี้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองกดทั้งไม้แพ้และไม้ชนะให้ดูนะครับว่า ถ้าไม้แพ้ เขาจะลบ turnover ไปเท่าไหร่ ไม้ชนะเขาจะลบ turnover ไปเท่าไหร่นะครับ ให้เราเห็นเห็นไปเลยว่า turnover เนี่ย เขาจะคิดคำนวณเนี่ยทั้งไม้แพ้และไม้ชนะ จริงๆนะครับโอเค อ่ะแพ้นะครับ เดี๋ยวรอสักนิดนึงนะครับว่า turnover มันจะขึ้น เป็นเท่าไหร่ อ่ะขึ้นมาแล้วครับ เป็นสามก็คือ อ่ายอดเงินที่เราใส่ไปเลยนะครับ เป็นสามแล้วก็ turnover remain ก็จะเหลืออยู่ หักไปสามนะครับก็เหลือหนึ่งเก้าเก้าเก้าเจ็ดนะครับ ผมลองเทสอีกออเดอร์หนึ่งนะครับ สามสองหนึ่งโอเคไป ไม้นี้ก็ เทคนิคก็คือ อ ตอนนี้นะครับดูลักษณะเทรนแล้วมันน่าจะเป็นขาขึ้นนะครับเพราะว่า ผมมีการตีเส้น trend line ขาลงเอาไว้แล้วมันเบรก ขึ้นไปนะครับแล้วก็ มี สัญญาณสคริปต์ Magic of Four นะครับว่า มีลูกศรชี้ขึ้นด้วยในช่วง สองสามแท่งแรกนะครับแล้วก็บวกกับว่าแท่งก่อนหน้าที่ผมกดเนี่ยเป็นสีเขียว แล้วก็ Bollinger Band เนี่ยยังมีแก็ปที่จะขึ้นไปอยู่นะครับ อันนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะ ขึ้นต่ออีกสักไม้หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูว่า จะชนะไหมฮะ ไม้นี้ผมกดห้าเหรียญนะครับ อ่าผมกดห้าเหรียญ แต่ว่ากำไรมันได้ สามจุดห้า เหรียญ แต่ turnover เนี่ย อ่า turnover หักลบห้าเหรียญนะครับ ไม่ใช่ สามจุดห้า นะครับหักลบห้าเหรียญเลยนะครับ remaining ก็จะเหลือ หนึ่งเก้าเก้าเก้าสอง อ่าระยะเวลาเหลืออีก ยี่สิบเก้า วันนะครับที่ผมสามารถที่จะ เล่นทำ turnover ให้ได้นะครับเพื่อที่จะได้โบนัส ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ามานี้ผมก็กดลงนะครับ ไม้ที่สามนะครับก็ไม้นี้เนี่ยผมคิดว่าอ่า แท่งแรกเนี่ยมันทะลุออกไปแล้ว แล้วตอนตอนตอนนี้มันยังมี แนวต้านอยู่นะครับ ที่ เคยผลักดันราคาลง และมีเส้นกิจด้วย อ่าและเป็นเทรนขาลงด้วยนะครับ ผมก็คิดว่า จุดนี้เนี่ย น่าจะมีแรงผลักดันราคาลง ได้อยู่นะครับ เพราะว่าตำแหน่งที่เขาเคยผลักดันราคาลงเนี่ย คือ ผลักดันราคาลงแบบรุนแรงมากนะครับ ผมก็คิดว่าจากเส้นขีดตรงนี้เนี่ย เขาเคยผลักดันราคาลง มาแล้วนะครับในอดีต ก็เลยคิดว่าน่าจะลงได้ต่อนะครับ อ่าโอเคชนะไปนะครับ ก็ตอนนี้ กดไปหกเหรียญฉะนั้นอ่าโอเคบวกหกเหรียญนะครับ turnover อ่าโอเคชัดเจนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองกดอีกไม้หนึ่งนะครับ อ่าตรงนี้มีแนว sideway อยู่ที่เคยผลักดันราคาขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ ตอนนี้ อ่ารอ แดงในแดงนะครับแล้วก็โมเมนตัมชี้ขึ้นแล้วนะครับ ไม้นี้ผมคิดว่ามันน่าจะขึ้นได้นะครับเพราะว่า เป็น sideway ที่เคย สะสมแรงแล้วก็ผลักดันราคาขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ ผมกดที่ปลายไส้ปลายไส้แท่งเก่าอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อที่จะได้ราคาที่ดีกว่านะฮะ จะไหวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดูนะฮะ อืม น่าจะไหวนะครับ อืม โอเค ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคชนะไปนะครับก็ เดี๋ยวลองดู turnover ขึ้นหรือเปล่าครับ
A few minutes later.
เอาอีกสักไม้หนึ่งแล้วกันนะครับ <laughs> ติดลมนะฮะ ก็อันนี้ ประจวบเหมาะนะครับก็ มีสคริปต์ ของทาง CapitalBear นะครับ Magic of Four นะครับ ชี้ขึ้นนะครับแล้วก็ ผมคิดว่าอันนี้เป็นเทรนด์ ขาขึ้นที่ ค่อนข้างสวยนะครับเพราะว่าไม่มีแนวอะไรเลยแล้วก็ มีการทะลุ Bollinger Band ออกไปด้วยนะครับ สองแท่งก่อนค่อนข้างแข็งแรงนะครับ โอเค ก็ชนะไปนะครับ ก็เล่นง่ายๆนะครับ Magic of Four ก็คืออมีลูกศรชี้ขึ้นแล้ว ถ้าทะลุ Bollinger Band ออกไปแบบนี้ แล้วไม่มีแนวต้านหรือแนวรับอยู่ข้างบนและข้างล่างนะครับ ก็สามารถกดต่อไปได้นะครับ ก็เล่นง่ายๆนะครับ ก็ค่อยๆเก็บ turnover ไปนะครับ เดี๋ยวก็ถึงนะฮะ โอเค แต่ถ้าในระหว่างทางนะครับ ใครไม่อยากได้โบนัสแล้วนะครับ ก็อยากถอนเงินออกมานะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ กดที่ cancel bonus ตัวสีแดงๆนะครับ ก็สามารถที่จะถอนเงินออกมาได้นะครับ ปกตินะครับ โอเค ย้ำอีกครั้งนะครับโปรโมชั่นของทาง CapitalBear นะครับ เดือนนี้หนีร้อนมาเทรดกับทาง CapitalBear แจกโบนัสสูงสุด ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับสมาชิกใหม่ทุกท่านนะครับ ถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้เพียง สองร้อย ท่านเท่านั้นนะครับ ด่วนจำนวนจำกัดนะครับ และตอนนี้ทาง CapitalBear นะครับ มี Line Open Chat กลุ่มแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะติดตามข่าวสารต่างๆ หรือการแจกรางวัลต่างๆ ได้ในกลุ่มนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ
My, my, I, my, I, my, my, I, my.